พี่เป้ฉีด AXE DRY ที่แขนขวาข้างเดียวจนหมดหลอด เลยทำให้ข้างซ้ายเนี่ยเหลือแต่ลม ลมเพลมพัด ผลก็คือ อ้าวไปไหนน่ะ
เฮ้ย ยุงเข้า
ขวาได้ ซ้ายวืด อุ้ย เอ้ย ลำลำนั่นมันคืออะไร นั่นมันคืออะไร โอ้ พระเจ้าช่วย ฉีดเลย วันหลังไม่ครบสองนะ ขวาได้ ซ้ายห้ามลืม
AXE DRY เหงื่อน้อย สาวเยอะ